แม่จูนโพสต์แซบฉลองวันเกิด สี่สิบสอง ปี จับตาขึ้นศาลเรียก สิบ ล้านสาวมือที่สาม เดินหน้าดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างเต็มที่ สำหรับจูนเพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลา กับกรณีดราม่าสาวมือที่สามล่าสุดทนายพัฒน์ทนายความของคุณจูนได้โพสต์ว่า วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณจูนจะเดินทางมาจัดการเรื่องเรียกค่าทดแทน สิบ ล้านบาทเองที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรี เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาและวันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณจูน วัย สี่สิบสอง ปี Happy Birthday ด้วยนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวยที่ไม่ต้องพยายามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทนายชายพัฒน์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทนายเมียหลวง ฟากฝั่งของคุณจูนก็ได้โพสต์ภาพคู่ลูกสาวสุดที่รัก พร้อมแคปชั่น ขอขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ ขอให้พรนั้นกลับไปถึงทุกคนเช่นกันคะ ปีนี้ถึงจะมีเรื่องปวดหัววุ่นวายใจแต่ไม่ทุกข์ใจแล้วค่ะ อะไรจะเกิดก็เกิดปล่อยให้มันเป็นไป ความจริงและความถูกต้องจะคุ้มครองเราเอง ส่วนใครจะพูดเรื่องไม่จริงใส่ร้ายป้ายสียังไงก็ไม่สนใจไม่ขอรับนะคะ ขอให้ย้อนกลับไปที่ตัวคนพูดละกันเอก อะไรดีๆขอเก็บไว้อะไรร้ายๆขอเชิญผ่านไปป้ายหน้าเลยนะคะ มามีจูนในวัย สี่สิบสอง ปีไม่ขออะไรมาก ขอให้มีความสุขกินอิ่มนอนหลับ สุขภาพแข็งแรงอยู่กับน้องมิวไปนานๆแค่นั้นเลยค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอช ดี บี สี่สิบสอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ยี่สิบเจ็ด ออก สองพันยี่สิบสาม คืบหน้าล่าสุดเช้าวันนี้ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม คุณจูนพร้อมด้วยทนายความส่วนตัวเดินทางไปที่ศาลตามนัด เพื่อพูดคุยกับคู่กรณีแต่ได้บทสรุปว่า คดีไม่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้ เพราะตัวคู่กรณีไม่มา โจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยได้แสดงตนโดยเปิดเผยในทำนองชู้สาวกับสามีโจทก์จึงมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนสิบ ล้านบาท จำเลยให้การต่อสู้ว่าจำเลยเป็นแค่แฟนเพลงของสามีโจทก์ ไม่ได้แสดงตนโดยเปิดเผยกับสามีโจทก์ในทำนองชู้สาวเป็นการกล่าวอ้างลอยๆโจทก์คาดเดาไปเอง โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน เมื่อคดีไม่สามารถตกลงกันได้จึงต้องมีการเลื่อนไปสืบพยานกันในวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป เปิดหลักฐานการให้ศาลตัดสินครับ ศาลเท่านั้นคือผู้ตัดสิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพงที่ไม่ต้องพยายาม